โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iTon Graphic นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนแป้นพิมพ์ Android ให้เป็นแป้นพิมพ์ของ iPhone นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม อันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาที่แอป Google Chrome นะครับ เข้ามาแล้วให้เราพิมพ์ลิงก์ตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จให้เรากดลูกศรไปที่แป้นพิมพ์เลยนะครับ อ่า ก็จะเข้ามาหน้านี้ให้เราดาวน์โหลดไฟล์สีน้ำเงินนี้นะครับ กดดาวน์โหลดครับ แล้วกดตกลงครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ช่องค้นหาด้านบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วพิมพ์ตามนี้นะครับ พิมพ์เสร็จให้กดลูกศรไปที่แป้นพิมพ์ได้เลยนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดไฟล์สีน้ำเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดดาวน์โหลด แล้วกดตกลงได้เลยครับ ดาวน์โหลดไปสองไฟล์แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ช่องค้นหาด้านบนเหมือนเดิมนะครับ กดมาแล้วให้เราพิมพ์ตามนี้ ให้เรากดดาวน์โหลด อันนี้เป็นตัวแอป Smart Keyboard นะครับผม ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยครับ กดดาวน์โหลด กดตกลง เสร็จแล้วให้เรากด Home นะครับ แล้วเข้าไปที่โปรแกรมจัดการไฟล์ครับ กดเข้ามาแล้วก็ให้เรากดเข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ หรือว่าที่เก็บข้อมูลในเครื่องนะครับ แล้วกดไปที่ดาวน์โหลด กดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอสามไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับผม ให้เรากดติดตั้งทั้งสามไฟล์นี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะติดตั้งตัวนี้ก่อน แล้วทำการกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จให้เรากดเสร็จสิ้นครับ ทีนี้ให้เรามากดติดตั้งสีขาวนะครับ กดติดตั้ง กดเสร็จสิ้น โอเค ทีนี้ก็เหลือแค่ Smart Keyboard นะครับผม ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ ให้เรากดติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จให้เรากดเปิดได้เลยครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เปิดใช้งาน Smart Keyboard Pro นะครับ ให้เรากดไปที่เปิดใช้งานในการตั้งค่านะครับ แล้วให้เราทำการเปิด Smart Keyboard Pro นะครับ โยกสวิตช์ให้เป็นสีเขียวนะครับ กดเปิดใช้งาน เปิดแล้วให้เรากดย้อนกลับนะครับ ก็จะมาสู่ขั้นตอนที่สองนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดไปที่สลับวิธีการป้อนข้อมูลนะครับ แตะไปที่ Smart Keyboard Pro แล้วให้เรากดไปที่การตั้งค่า จากนั้นให้เรากดไปที่ภาษานะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับให้เรากดไปที่ปุ่มเลือกภาษาครับ ในเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเลือกภาษาที่เราต้องการใช้นะครับผมถ้าเราต้องการใช้ภาษาไหนก็กดหมายติ๊กถูกไปได้เลยนะครับมีอีโมจิด้วยนะครับก็ให้เรากดหมายติ๊กถูกไปครับ กดตกลงครับ ภาษาอังกฤษอ่าติ๊กถูกไป ผมขอหาภาษาไทยก่อนนะครับ โอเคผมเจอแล้วนะครับก็ให้เรากดหมายติ๊กถูกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรากดย้อนกลับออกมาครับ แล้วกดไปที่การตั้งค่าทั่วไป จากนั้นกดไปที่เลือกสกรีน กดอนุญาตครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้เราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ส่วนสกรีน iOS สิบเอ็ด กับ โอ เอส เก้า นะครับผมก็เป็นสกรีนที่เราดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการติดตั้งไปก่อนหน้านี้นะครับจะมีสีขาวแล้วก็สีดำนะครับผมอ่ากดเลือกได้ตามใจนะครับเลือกเสร็จแล้วก็ให้เรากดย้อนกลับออกมาครับ ก็ให้เราทำการปิดตรงนี้ด้วยนะครับผม ที ไนน์ Next Key นะครับก็ให้เรากดปิดไปครับ แล้วก็แสดงตัวอย่าง Pop up นะครับผมก็ปิดไป ไม่ปิดก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับผมแสดงอักษรทางเลือกนะครับอ่าผมไม่ชอบก็ปิดไปครับเสร็จแล้วให้เรากดย้อนกลับออกมาครับ แล้วกดไปที่การตั้งค่าขั้นสูง อ่า Pop up Keyboard ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราเลยว่าเราชอบไหมนะครับ อ่าเสร็จแล้วกดย้อนกลับออกมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วกดไปที่การทำนายคำศัพท์นะครับ เลือกได้เลยนะครับแล้วแต่เราเลยอ่านหัวข้อแล้วก็ไม่ชอบก็ติ๊กออกนะครับถ้าชอบก็ติ๊กถูกไปนะครับผม โอเคจากนั้นให้เรากดย้อนกลับออกมานะครับแล้วกดไปที่เสียงและสั่นนะครับผม อ่ากดเข้ามาแล้วถ้าหากว่าเราต้องการอยากให้มีเสียงเวลาเรากดเวลาเราพิมพ์ตัวหนังสือนะครับผมก็ให้เราทำการหมายติ๊กถูกไปนะครับตรงที่เสียงเมื่อกดปุ่มนะครับผม ติ๊กไปแล้วก็จะมีระดับเสียงขึ้นมาให้เรานะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วแต่เรานะครับตัวนี้ มาตรงนี้การสั่นนะครับเวลาเรากดปุ่มมีเสียงอืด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 นะครับผมก็ให้เรากด ปิดไปหรือว่าไม่อยากปิดก็ได้นะครับแล้วแต่เลยตอนนี้ เท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมทีนี้ให้เรากดปุ่มโฮมออกมาครับแล้วก็ปัดแถบหน้าจอทิ้งไปนะครับผม โอเคนะครับ ก็จะมีอีโมจิด้วยนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีคีย์บอร์ดให้เป็นสีดำนะครับ ก็ให้เรากดปุ่ม Home ออกมาครับ แล้วกดไปที่ Smart Keyboard นะครับผม แล้วกดไปที่การตั้งค่าทั่วไป จากนั้นกดไปที่เลือกสกรีนครับ กดเข้ามาแล้วก็ให้เรามากดตรงที่ โอ เอส เก้า นะครับผม โอเค เท่านี้ก็เป็นสีดำแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการกลับไปใช้แป้นพิมพ์แบบเดิมนะครับ ก็ให้เรากดไปตรงนี้นะครับ ตรงที่แป้นพิมพ์ด้านขวามือด้านล่างสุดนะครับ ตัวเล็กๆตรงนี้นะครับผม ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากดไปที่ Gboard ได้เลยนะครับ ด้านบน เราก็จะกลับมาใส่แป้นพิมพ์แบบเดิมของเรานะครับผม ถ้าเราต้องการใช้ iPhone นะครับ ก็ให้เรากดไปที่แป้นพิมพ์เล็กๆตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดไปที่ Smart Keyboard Pro นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม เท่านี้เราก็สามารถใช้แป้นพิมพ์ของ iPhone ได้แล้วนะครับผม โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ